หนูใหญ่ครับ ติดขาอยู่หน่อยเดียวเอง ติดขาหน่อยเดียวท่านผู้ชม เดี๋ยวหลุด ผมเหยียบเลย เฮ้ย โอ้โห เป็นก้อนดำๆอยู่เลยท่านผู้ชม หนูพุกครับ นี่ไซส์สวยด้วย เจอทางอีกแล้วนะครับ ทางอย่างสวยเลย นี่ครับ นี่ โอ้โห มันแผลบเลยท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นรูเข้าไปในนู้น นี่ครับ รูคู่เลย เป็นรูเข้าไปในนู้น มันแผลบเลยเนี่ยครับ นี่ ทางมันแผลบเลย ดักไว้ครับ มีตัว มีตัวแน่ๆครับ นี่ครับ ทางสวยครับ ทางสวย ดักเลยครับ ดักตรงสามแยกเลยท่านผู้ชม มันจะไปทางไหน ไม่พ้นสามแยกนี่นะครับ มันต้องมาแยกตรงสามแยกนี่แหละหนูอะ <laughs> วางเลยครับ ผมเจอขุยเบ้อเร่อเลย นี่ครับ ขุยใหม่ด้วย มีตัวนะครับเนี่ย แบบนี้มีตัวนะครับ เป็นหนูครัวเลยนะ หนูพุก หนูครัวนะครับ ตรงนี้ นี่ นี่ครับท่านผู้ชม รูมันเข้าไปในนู้นนะครับ นู่น แล้วก็ตรงนี้อีกรูหนึ่ง นี่ครับ ขุยเบ้อเร่อเลย แล้วก็ตรงนี้อีกขุยหนึ่งครับ สวยมากครับตรงนี้ ดักเลย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามายามด้วยกัน ผมดักให้ดูอันนี้ อันสุดท้ายนะครับ คืนนี้เจอกันครับผม คืนนี้มาลุ้นด้วยกันครับ 3 ทุ่มครับท่านผู้ชม เราไปยามหนูด้วยกันครับผม ผมดักไว้ทางสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ไปดูด้วยกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ตรงนี้มีอันหนึ่งอยู่ในคลอง โอ้โห มีผลงานนะท่านผู้ชม หนูพุกใหญ่ครับ เจอหนูพุกใหญ่เข้าแล้ว อื้อหือ หนักตุ๊บเลยตัวนี้ นี่ครับ แต้มแรกของเรา เป็นหนูพุกใหญ่ครับ นี่ ไซส์สวยเลย เป็นคลองส่งน้ำของชาวนาเขานะครับ ตรงนี้มันแห้งหมดละ หิ้วหางตัวแรกครับ ไปครับ แต้มแรกก็เจอของใหญ่เลย ไปลุ้นกันต่อ มีตัวนะท่านผู้ชม ผมดักไว้ในคลอง มีตัวครับ นี่ครับ <laughs> หนูพุกไซส์รุ่นๆครับ อยู่ในคลอง ทางเดินมันอยู่ในคลอง นี่ แต้มที่สองครับ โอ้โห กลับหาย กลับหายอีกแล้วท่านผู้ชม หนูลากกลับเราไปอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันไปทางไหน หนูลากกลับไปนะครับ นี่ไปทางนี้ครับ ปมเชือกผม มันขมวดไปทางนี้ โอ้โห เจอหนูพุกครับท่านผู้ชม หนูพุกรุ่นๆครับ เห็นตัวแล้ว นี่ครับ <laughs> ไซส์รุ่นๆ โอเค นี่ นี่ครับ หนูพุกรุ่นอีกหนึ่งตัว เดินทางเป็นมันเลยครับ เรียบร้อยครับ แต้มที่สามเรามาแล้ว ไปลุ้นกันต่อครับ ผมดักไว้อยู่สามสี่อันตรงนี้ นี่ผมดักไว้สี่อันนะตรงนี้ หนูปากรูยังไม่ออก อื้อหือ ตรงนี้กลับหายอีกแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวมันลากกลับเราไปทางไหนเนี่ย กลับหายนะท่านผู้ชมตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวผมยังหากลับผมไม่เจอเลย โอ้โห ลากกลับเข้าท่อครับ อันนี้ลากกลับเข้าท่อ โอ้โห นี่ ไอตัวที่ลากกลับเข้าท่อ หนูพุกรุ่นครับ นี่ อีกหนึ่งตัว นี่ครับดักไว้ปากท่อมันเป็นทาง เข้าออกปากท่อมันแผบเลยผมเลยเอากลับวางเลย เอาลงไปครับ ตรงนี้เรามี2อันนะครับนี่ท่านผู้ชมสัญลักษณ์ อยู่ตรงไหนเนี่ย เอาอันนี้ปากรูไม่ดีดครับนี่ โอ้โหอันนี้ นี่มีผลงานครับนี่หนูพุกใหญ่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ ใสสวยเลย ตรงสามแยกที่เราดักไว้เลย เอา อึ๊บ นี่ครับ หนูพุกไซส์สวยอีกหนึ่งตัวครับ ใส่ถุงก่อนเดี๋ยวลืม ลงไป ดักไปรุ่นต่อดักไปรุ่นต่อ สามแยกของเรามันลงมาจากบนโน้นอันหนึ่งแล้วก็มาเส้นนี้เส้นหนึ่งแล้วก็ไปทางนู้นเส้นหนึ่ง สามแยกครับ จะไปไหนไม่ได้ ยังไงก็ต้องเจอกับดักเราถ้าสามแยก ดีดเลย เอาใหม่เอาใหม่ ดีนะไม่โดนมือเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ ไปลุ้นกันต่อครับ นี่เป็นยังไงโอ้โห หนูพุก ใช้สวยอีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม นี่ ยังไม่ตายยังไม่ตาย นี่ครับยังไม่ตาย ดิ้นอยู่นี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมมาออกมาก่อน ลงไป กับดัก20อันนะครับท่านผู้ชม เหยื่อขี้ใต้ ที่ผมชอบใช้เป็นประจำเพราะว่าช่วงนี้เหยื่อขี้ใต้มันยังติดดีอยู่ครับผมก็เลยยังไม่เปลี่ยนเหยื่อ ถ้าผมใช้ก็จะใช้เหยื่อหลายอย่างอยู่นะครับ ปูเผาหอย ปลาปิ้งผมก็ใช้นะครับข้าวโพดผมก็ใช้ แล้วแต่นะครับถ้ามันยังติดดีผมก็ ใช้ขี้ใต้เรื่อยไปนะครับ โอ้ หนูใหญ่ครับท่านผู้ชม หนูพุกไซส์โตเลยตัวนี้ อ้าว มาอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ครับ <laughs> หนูพุกไซส์สวยเลย อึ๊บ หนูพุกไซส์สวยอีกหนึ่งแต้มครับ ใส่ถุงลงไปเลย อย่าลืมใส่ถุง อึ๊บ นี่ครับ ดักไว้ลุ้นตอนเช้าต่อ เรียบร้อย ไปลุ้นกันต่อครับ ใกล้หมดแล้วนะครับเหลืออีก 3-4 อัน อันนี้อยู่บนนู้น เดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อนครับ เป็นยังไงบ้าง อุ้ย กลับผมหายไปไหน โอ้โหหนูใหญ่ หนูใหญ่ครับติดขาอยู่หน่อยเดียวเอง ติดขาอยู่หน่อยเดียวเองท่านผู้ชม ติดขาหน่อยเดียวท่านผู้ชม เดี๋ยวหลุดผมเหยียบเลย เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด นี่ครับ ติดขาอยู่หน่อยเดียวเอง <laughs> ไอตัวนี้ ติดมินมากครับ ต้องรีบเลยต้องรีบเลยตัวนี้ ให้ดูชัดๆตอนมันเป็นไม่ได้ครับเดี๋ยวมันหลุดโอเค เดี๋ยวผมแกะแล้วเอาลงไปให้ดูข้างล่างครับ นี่ พุกสายสวยอีกหนึ่งตัวครับ <laughs> อยู่ในป่าพงครับไอตัวนี้ ยามหมดแล้วครับท่านผู้ชม ได้กี่ตัวไม่รู้นะ แต่คืนนี้หนูตัวสวยอยู่นะครับ1ครับ 2 3 4 5 6 7 8นี่8ตัวนะครับท่านผู้ชม8ตัวกับดัก20อันนะครับ เหยื่อขี้ใต้เหมือนเดิมเหยื่อหมานๆที่ผมชอบใช้นะครับ คืนนี้เรายามรอบเดียวครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเรามาเก็บด้วยกันนะครับพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นด้วยกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับท่านผู้ชม ข้างหน้ามี2อันนะครับท่านผู้ชมเรามาดูด้วยกันหุยสวยๆ ไม่ดีดครับท่านผู้ชม หนูมีตัวนะเนี่ยแต่ไม่ดีด นี่อันนี้มีผลงานนะท่านผู้ชม นี่ครับ หนูพุกไซส์สวยครับ นี่หนึ่งตัว เข้ากลางตัวเลยโอเค แต้มแรกมาแล้วครับค่อยชื่นใจหน่อย ไปดูข้างหน้าด้วยกันครับ ผลงานจะเป็นยังไง เก็บมาหลายอันแล้วนะครับเนี่ยเพิ่งได้ตัวเดียวเอง อันนี้เป็นไงเนี่ย โอ้โหมีผลงานไหมท่านผู้ชม มีผลงานครับตัวสวยอยู่ นี่ครับ นี่นอนอยู่นะครับ นี่นอนอยู่นะครับ หนูพุกไซส์สวยครับ นี่ แต้มที่2เรามาแล้วครับ หนูพุกไซส์รุ่นๆอีกหนึ่งตัว ข้างบนมีอันนึงเดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อนท่านผู้ชม เมื่อคืนเราได้ตัวไปนะตรงนี้ ตอนเช้าจะมีตัวมาอีกหรือเปล่า ยามมาเกือบหมดกลับแล้วนะครับเนี่ยท่านผู้ชม เก็บกลับมาเกือบหมดละเพิ่งได้2ตัวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเป็นก้อนดำๆอยู่เลยท่านผู้ชม หนูพุกครับ นี่ไซส์สวยด้วย นี่ครับ นี่เมื่อคืนเราก็ได้ไปตัวประมาณนี้นะครับ ที่ติดขามันอยู่หน่อยเดียว ลงมาแล้ว นี่ ไซส์สวยๆของเราอีกหนึ่งแต้มครับ หนูพุกไซส์สวยเลยท่านผู้ชม เอาลงไป2อันสุดท้ายเราไปลุ้นด้วยกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่า เกือบหมดแล้วครับ ตรงนี้มีอันหนึ่งเป็นยังไงมั่ง โอ้โห สายสวยนะท่านผู้ชมมีผลงานครับอันนี้ นอนอยู่นี่ครับ อึ๊บ นี่ครับ นอนอยู่ กลางคลองส่งน้ำเลยตัวนี้ <laughs> นอนตัวกลมเลยครับ เอาออกมาออกมา นี่ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ พุกไซส์รุ่นๆครับไซส์สวยอยู่ตัวนี้ นี่ครับ ออกมาแล้ว หนูพุกไซส์สวยอีกหนึ่งตัวครับ นี่ โอเคหมดแล้วครับ อันสุดท้ายพอดีเลย <laughs> อันสุดท้ายครับ อันนี้ ได้กี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวไปเทหนูสรุปกันครับ ผมก็จำไม่ได้ น่าจะประมาณ 4 ตัวนะ ไปดูด้วยกันครับ นี่หนึ่งตัว ออกเลย หนึ่งตัว สองตัว นี่ครับ สามตัว สี่ตัวครับท่านผู้ชม เราได้หนู4ตัววันนี้ ตอนเช้านี้ เมื่อคืน8ตอนเช้า4รวมเป็น12ตัวนะครับ กับดัก20อันเหยื่อขี้ใต้ครับท่านผู้ชมนี่ ถือว่ามีผลงานนะครับผลงานโอเคอยู่ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานทำมาหากิน Channel นะครับ จะได้ทำคลิปสนุกสนุกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรอีกคอยติดตามไว้นะครับท่านผู้ชมสนุกแน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ